สวัสดีครับ ผมบุญจาครับ จากคลิปก๊อกน้ำหยดคราวที่แล้ว มีคอมเมนต์จำนวนมาก ถามถึงหัวก๊อกฝักบัว และหัวก๊อกอ่างล้างจาน น้ำหยดจะทำอย่างไร แก้ไม่ยากครับ ใช้วิธีเดียวกันกับคลิปที่แล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่ก๊อกทั้งสองชนิดเนี่ยเป็นระบบเซรามิกวาล์วเหมือนกัน จะต่างกันแค่รูปทรงภายนอกทำให้วิธีการถอดฝาครอบจึงต่างกันออกไป ผมจึงหาหัวก๊อกหลายๆแบบเท่าที่ผมมีมาสอน เป็นแนวทางในการถอดฝาครอบในแต่ละแบบ ส่วนการแก้ไขน้ำหยดเหมือนกันทุกอย่างครับ มาเริ่มต้นด้วยการถอดฝาครอบกันก่อน แล้วไปดูวิธีการแก้ไขกันครับ หัวก๊อกแบบก้านโยก ใช้ผ้ารองที่ก้านโยกแล้วใช้คีมหรือเครื่องมือที่คุณมีจับให้แน่น ขันทวนเข็มนาฬิกา ออกมาแล้วจะเห็นรูเป็นหัวสกรูหกเหลี่ยม ใช้ไขควงหกเหลี่ยมขันทวนเข็มนาฬิกาดึงฝาครอบออกมา เวลาประกอบก็ย้อนขั้นตอนการถอดครับ ตัวนี้จะเห็นมีรูอยู่ข้างๆ จริงๆแล้วมันมีฝาครอบกลมๆเล็กๆอยู่ แต่เนี่ยฝาครอบมันหายไปก็ใช้ไขควงสอดเข้าไปแล้วก็ไขออกเหมือนกันครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแบบก้านโยก แต่ถอดออกมาแล้วหัวสกรูจะยาวออกมาข้างนอกฝา ก็ใช้ไขควงหกเหลี่ยมไขออกมาเหมือนกันครับส่วนตัวนี้ก็เป็นแบบก้านโยกเหมือนกันครับ แต่ว่ามีฝากลมๆเล็กๆปิดอยู่ ใช้ไขควงเล็กๆแงะฝาครอบออกแต่ว่าสกรูข้างในเป็นแบบสี่แฉก ก็ใช้ไขควงสี่แฉกถอดออก ไม่ต้องแปลกใจครับ วาล์วข้างในไม่เหมือนกับตัวอื่น เนื่องจากเป็นมัลติวาล์วที่มีระบบน้ำร้อนน้ำเย็น และสามารถปรับอุณหภูมิให้ร้อนมากร้อนน้อยได้ในตัวเดียวกัน ผมแค่อยากให้เห็นวิธีการถอดฝาครอบออกเท่านั้นเองครับ ต่อไปก็ไปดูการแก้ปัญหาน้ำหยดกันครับ ปิดน้ำที่จะมาหัวก๊อกนี้ก่อนนะครับ หัวก๊อกลูกบิดบางตัวจะมีฝาครอบพลาสติกที่เป็นโลโก้ของก๊อกอยู่ด้านบน ก็ใช้ไขควงแงะออก ก็จะเห็นหัวสกรูด้านใน ส่วนก๊อกตัวนี้เป็นลูกบิดเรียบๆ ฝาครอบเป็นแบบคลิปล็อก ก็ใช้มือดึงออกตรงๆเลยครับ จะเห็นหัวสกรูสี่แฉก ตรงกลางใช้ไขควงสี่แฉกไขออกครับ เสร็จแล้วก็ถอดสายฝักบัวออกก่อน เพื่อไม่ให้มันเกะกะในขั้นตอนต่อไปครับ จากนั้นก็ใช้ประแจจับหัวก๊อกด้านในให้แน่น แล้วใช้ประแจอีกตัวจับส่วนที่เป็นหกเหลี่ยมทองเหลือง ขันทวนเข็มนาฬิกา ขันพอหลวมก็ใช้มือหมุนจนวาล์วหลุดออกมาจากหัวก๊อก ตัวนี้จะเป็นชุดหัววาล์วเซรามิก หงายด้านยางซิลิโคนสีฟ้าขึ้น ใช้ไขควงเล็กๆแงะเบาๆให้มันหลุดออกมา ยางตัวนี้ใช้ไปนานๆมันจะแข็งตัวไม่ยืดหยุ่น ทำให้แรงกดที่วาล์วเซรามิกน้อยลง ทำให้ปิดไม่สนิทน้ำก็ซึมผ่านวาล์วออกมาได้ สีขาวที่เห็นคือวาล์วเซรามิก ต่อไปก็ใช้กรรไกรตัดยางรัดถุงแกง แล้วนำไปวางบน เซรามิกสีขาว ให้ยางซิลิโคนชิดขอบทองเหลืองแล้วตัดยางให้ยาวพอดีกับขอบทองเหลือง ยางถุงแกงมีหน้าที่เสริมให้ ยางซิลิโคนสีฟ้าหนาขึ้น เพื่อเพิ่มแรงกดทำให้วาล์วเซรามิกแนบสนิทน้ำก็ไม่สามารถซึมออกมาได้อีก วางยางถุงแกงเข้าที่แล้วก็นำยางซิลิโคนกลับมาใส่ในตำแหน่งเดิมกดให้แน่น จะเห็นได้ว่ายางซิลิโคนสีฟ้า มีความหนาขึ้นสูงขึ้นเห็นได้ชัดเจน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสามารถนำไปประกอบเข้ากับหัวก๊อกได้แล้ว ค่อยๆหมุนด้วยมือตามเข็มนาฬิกาจนสุด และใช้ประแจไขพอตึงมือก็เสร็จ แล้วนำฝาครอบสีฟ้าใส่กลับที่เดิมไขสกรูให้แน่นพอประมาณ แล้วนำฝาครอบตัวนอกใส่ให้ตรงร่องเดิมดันเข้าไปจนมีเสียงคลิกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วใส่ สายฝักบัวกลับเข้าที่เดิม ไม่ยากใช่ไหมครับ ส่วนเครื่องมือที่ใช้ก็เลือกเครื่องมือที่คุณมี ผมอยากจะแนะนำให้คุณหาไขควงชุดที่สามารถเปลี่ยนหัวไขควงได้หลายๆแบบ มีหัวสี่แฉก หัวแบน หัวหกเหลี่ยม หัวสี่เหลี่ยม รูปดาว6แฉก8แฉก มันมีประโยชน์มากในการซ่อมของใช้ภายในบ้าน เพราะเดี๋ยวนี้การถอดอุปกรณ์ของใช้ในบ้านมันมีหัวสกรูในการยึดหลายรูปแบบ ถ้าคุณไม่มีไขควงที่เหมาะสมคุณก็ถอดไม่ได้ ก็ต้องส่งซ่อมที่ศูนย์บริการมีค่าแรงที่สูงและเสียเวลาหลายวันครับ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องมือใกล้บ้านหรือโฮมโปรไทยวัสดุก็ได้ แต่ถ้าเอาสะดวกก็สั่งซื้อออนไลน์ได้ ถ้าไม่รู้ว่าจะหายังไงก็เข้าแอปแล้วค้นหาด้วยรูปภาพ มันก็เด้งขึ้นมาให้เลือก สั่งได้ตามสะดวกเลยครับ ขอบคุณครับที่รับชม ติดตามคลิปต่อไปนะฮะว่าจะเป็นเรื่องอะไร สวัสดีครับ